มุมมองของชีวิตที่เรามักจะพูดถึงเนี่ย คือมุมมองที่เรามองโลกด้วยทัศนะของการ เห็นความจริง อย่างละเอียดอ่อนอย่างปราณีต คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตอย่างลวกๆหรือเร็วๆ หรืออยู่กับความดิ้นรน หรือหลายหลายคนก็อาจจะอยู่กับปัญหาที่เป็นปัญหาจำเจจำเจซ้ำซาก แต่ถ้าเราเข้าใจถึงชีวิตเราจริงๆ เราจะเห็นว่าในแต่ละวันเราสามารถที่จะจัดเรียงชีวิตใหม่ได้ สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราในพบกับความสุขเล็กๆ ในแต่ละวันรอยยิ้มไงครับ เสียงหัวเราะ ไม่เครียดกับปัญหาที่ผ่านเข้ามา ไม่กังวลไม่กดดันกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น แล้วหลายคนอาจจะคิดว่า ปัญหานั่นก็คือหนทางไปสู่ความสำเร็จหรือความโชคดีของชีวิต ตอนที่ผมเดินทางไป ที่เยอรมันครั้งแรกเมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยกะจะไปเรียนปริญญาตรีเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทางด้านศักยภาพมนุษย์ แต่หลังจากผมไปอยู่ที่นั่นประมาณ หก เดือน ผมถึงรู้ว่าไม่เหมาะที่จะมีชีวิตอยู่ในลักษณะที่เราไม่ชอบหรือต้องฝืนเกินไป ผมจึงตัดสินใจโบกรถจากเยอรมนีไปถึงนอร์เวย์ไปจนถึงเหนือสุดของโลกที่นอร์ทแคป และวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ปากีสถาน สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่าให้หัวใจของเรานำทาง แล้วเราจะพบว่าสิ่งวิเศษที่สุดคือการให้เวลากับหัวใจของเราในการที่จะค้นพบคำตอบด้วยตัวของมันเองครับ